สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันที่รู้กันนะครับว่าวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่เขย่าวขวัญคนทั้งโลก เมื่อมีชายคลั่งคนหนึ่งได้กราดยิงเด็กในศูนย์เด็กเล็กที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ เกินกว่า สามสิบ คน ส่วนมากก็จะเป็นเด็กเล็กๆนะครับ และทั่วโลกก็ต่างยอมรับว่านี่คือเหตุการณ์ยิงที่สะเทือนขวัญที่สุด ในรอบหลายสิบปีนี้เลย ซึ่งในห้วงเวลาที่ชาวไทยทุกคนนะครับกำลังตกอยู่ในความเศร้า ก็ได้มีคำปลอบใจ ความเห็นใจและกำลังใจจากทั่วทุกมุมโลก ส่งมาให้พวกเรานะครับ โดยวันนี้ช่องแฮกกี้มีเรื่องเล่านะครับ ก็จะขอเป็นสะพานเป็นสื่อกลางที่จะแปลความคิดเห็นของชาวต่างชาตินั้น ให้คนไทยเราได้รับรู้นะครับ ไปชมกันเลยครับ ฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแก่ผู้เสียชีวิต และก็ครอบครัวของพวกเขา นี่เป็นฝันร้ายชัดๆ โทษเด็กน้อยผู้น่าสงสาร อะไรกันที่ชี้นำให้พวกคนชั่วร้ายทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ไอ้พวกขี้ขลาด ขอแสดงความเสียใจแก่ทุกครอบครัวที่บุคคลอันเป็นที่รักที่สุดได้ถูกพรากไปจากการกระทำอันชั่วร้ายนี้ ขอทุกดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับจงไปสู่สุคติ ทำไมอาชญากรรมแนวนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มักจะเกิดจากผู้ที่เป็นตำรวจหรือทหารกันนะ มันเกิดขึ้นเพราะชายคนนี้อยากจะสร้างความเจ็บปวดให้มากที่สุดในระยะเวลาที่สั้นที่สุดให้กับสังคม ซึ่งมันน่าเศร้าที่พวกเขาเลือกคนที่ตัวเล็กที่สุดและอ่อนแอที่สุด ในปี สองพันยี่สิบเก้า มีทหารไทยฆ่าคนไป ยี่สิบเก้า คน มาตอนนี้ตำรวจก็ฆ่าคนไป สามสิบ คน คุณควรจะปกป้องประชาชนนะ ไม่ใช่ฆ่าพวกเขา ฉันได้ยินเรื่องที่เลวร้ายมามากในโลก อย่างไรก็ตาม ข่าวการแทงเด็กเตรียมอนุบาล ยี่สิบสี่ คน ก็เป็นข่าวที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยิน ส่วนนี่มันเกินคำว่าเลวร้ายไปมากแล้ว ข่าวนี้มันทำให้ผมใจสลายเลยนะ คน สามสิบ คนที่เป็นคนเหมือนกับผมและคุณ อยู่ๆก็มาโดนคนไม่รู้จักฆ่าตาย แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่เราทำได้ นอกจากนั่งฟังข่าวแล้วก็รับเอาความเสียใจนี้เข้ามา แล้วก็ร่วมไว้ทุกข์ให้กับพวกเขาครั้งหนึ่ง ทำไมคุณที่โกรธเกลียดโลกถึงได้มาลงเอยที่การทำร้ายเด็กที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายนะครับ ที่ได้ให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต แล้วก็ร่วมส่งเหล่าวิญญาณของหนูน้อย แล้วก็ผู้เสียชีวิตคนอื่นๆไปสู่สุคติ ก็ในคลิปนี้คงจะไม่มีคอมเมนต์อะไรมากมายนะครับ แต่อยากจะบอกว่าทั้งโลกรู้แล้วว่าพวกเราเศร้าขนาดไหนนะครับ และทั้งโลกก็ร่วมเศร้าไปกับเราด้วย ส่วนใครที่ยังติดค้างหรือ move on จากข่าวนี้ไม่ได้ เรามาคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะ